สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ภูลมโล เขาบอกว่า มีซากุระบานในเมืองไทย นี่คือวิว
พูดคุณตลกขนาดนี้
จะบอกว่าหนาวมาก หนาวจนขนลุกเลย นี่ สวยไหม เขาบอกว่าดอกพญาเสือโคร่งบาน บานจนหลุดออก เหลือแต่ต้นไม้ไม่มีอะไรแล้ว ทางก็ลำบาก ไปละ บ๊ายบาย
นี่ไง โยโย่